หน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคมประจำพื้นที่ภาคเหนือตอนบน 1 Social Innovation Driving Unit of Northern Thailand Part 1 หรือหน่วย SIDN 1 ตั้งอยู่ที่วิทยาลัยพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีชุมชนแห่งเอเชีย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่หน่วย SIDN 1 จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2563 ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นหน่วยส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสังคม และมุ่งเน้นการพัฒนานักนวัตกรด้านสังคม ให้มีบทบาทในการแก้ไขปัญหา สร้างผลงานนวัตกรรมที่เกิดประโยชน์กับสังคมอย่างแท้จริงหน่วย SIDN 1 มี 4 พันธกิจประกอบด้วย พันธกิจที่ 1 แสวงหาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน องค์กรเพื่อสังคม หรือบุคคลที่สนใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสังคม พันธกิจที่ 2 ให้ความรู้ในด้านความเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมให้กับบุคคลที่สนใจ ผ่านการจัดฝึกอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ พันธกิจที่ 3 คัดเลือกผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน องค์กรเพื่อสังคม หรือบุคคลที่มีศักยภาพมาบ่มเพาะให้การสนับสนุนทุนพัฒนาผลงานนวัตกรรมและให้คำปรึกษาโดยมีระบบพี่เลี้ยง Mentoring System ตลอดการดำเนินงาน พันธกิจที่ 4 สร้างระบบนิเวศนวัตกรรม พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือของผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน หรือองค์กรเพื่อสังคมให้เอื้อต่อการเติบโตของธุรกิจ เพราะเราเชื่อมั่นในศักยภาพและพลังของทุกคนว่าสามารถพัฒนานวัตกรรมได้ นวัตกรรมที่จะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และท้ายที่สุดนี้เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคงและยั่งยืน